สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองการเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ เรื่องของความขัดแย้งนะระหว่างสองขั้วมหาอำนาจโลกนะระหว่างตะวันตกตะวันออกเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ แต่สิ่งที่ผมมองเห็นชัดเจนก็คือนับตั้งแต่นะครับความขัดแย้งระหว่างทางรัสเซียกับยูเครน นะโดยที่มีทางสหรัฐและทางตะวันตกนะครับหนุนทางยูเครนอยู่ นะแล้วก็มองเห็น นะความขัดแย้งนี้ลุกลามบานปลายจนเป็นสงครามนะแล้วดูเหมือนว่ามันจะหนักหน่วงขึ้นนะครับ มันยังไม่มีสัญญาณว่าจะซาลง มีสงมีสัญญาณว่าจะ ยืดเยื้อราชบานปลายได้เพราะล่าสุดนะฟังจากทางประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนะครับมีการเรียกนะครับ เรียกว่า เสริมพลนะเข้ากองทัพอีก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นาย คำถามคือเสริมไม่ทำไมล่ะครับนะคงไม่ได้เสริมเปล่าๆก็คงต้องเสริมไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จึงทำให้ดูเหตุการณ์สถานการณ์นี้น่ากังวล รวมถึงความขัดแย้งระหว่างทางจีนกับสหรัฐในประเด็นไต้หวันเนี่ยนะก็ หนักขึ้น นะมากขึ้นนะครับ นะจากประเด็นของไต้หวันนะทำให้จีนมีการซ้อมรบจริงอะไรปิดล้อมเกาะไต้หวันอะไรก็ว่ากันไปอย่างล่าสุดนะครับก็ฟังข่าวนะว่าสหรัฐก็มีการแล่นเรือรบนะเข้าไปในช่องแคบไต้หวันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาผมก็ลองสอบถามดูนะในผู้รับชมช่องผมเนี่ย นะว่าโอกาสนับจากนี้ไปห้าปีนะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะมีการเผชิญหน้ากันนะระหว่างสหรัฐกับจีน ก็ส่วนใหญ่นะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ตอบว่ามีโอกาสสูงถึงประมาณ แปดสิบเอ็ดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็แปลว่าท่านเห็น ความสุ่มเสี่ยงโอกาสนะที่จะมีการเผชิญหน้ากันทางการทหารสูงอยู่นะครับ แปดสิบเอ็ดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือเรียกว่าเกือบจะเกิดแน่ๆเลย นะผมก็ได้สอบถามต่อไปนะว่าในประเด็นนี้นะถ้าท่านมองว่ามันมีโอกาสเกิดความขัดแย้งนะจนกลายเป็นการต่อสู้กันนะในทางสงครามหรือมหาสงครามกันแล้วแต่เนี่ย แล้วท่านคิดว่า โอกาสที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงปีไหน อาจจะเกิดขึ้นในปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง เลยไหมหรือเกิดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหรือว่าเกิดในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือกว่านั้นนะ ก็ปรากฏว่านะเสียงส่วนใหญ่นะครับ ก็บอกว่าเกิดในปี สองพันยี่สิบสาม นะคือปีหน้านะหมายถึงว่าอันนี้คือกลุ่มของคนที่คิดว่าเกิดนะแต่มี สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าไม่มีทางเกิด แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าเกิดนะแล้วก็ในเสียงส่วนใหญ่เนี่ยนะที่มองว่าเกิดเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเกิดในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ถ้าเอากลุ่มที่เกิดในปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสอง รวมกันเนี่ยนะก็ประมาณ เอ่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะมองว่าจะเกิดในช่วงปีสองปีเนี่ยนะครับ ผมถึงบอกไงครับว่าต้องเตรียมตัวนะเวลา ผลโพลสำรวจในช่องผมนะมันมีประโยชน์คือให้ทุกท่านเนี่ยได้คิดต่อนะอย่าเพิ่งเชื่อนะครับเพราะว่ามันมีความแม่นยำประมาณสองในสามคือประมาณ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีความผิดพลาดอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นไกด์ไลน์ท่านไปขบคิดต่อ แล้วผมก็ยังถามต่อว่าถ้าการเผชิญหน้ากันระหว่างสองมหาอำนาจเนี่ยมันมีโอกาสลุกลามเป็นนิวเคลียร์ไหม ก็ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่นะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มองว่ามีโอกาสเกิด ใช่ที่มันจะเกิดเป็นสงครามนิวเคลียร์ได้ นะเพราะประเด็นเหล่านี้แหละครับนะผมถึงเอามาคุยกันนะการคาดการณ์ต่างๆเหล่านี้นะแล้วผมยังถามต่อไปอีกนะเพราะว่าคาดการณ์ทางด้านเรื่องของความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์โลกสงครามแล้วนะซึ่งลุกลามสงครามนิวเคลียร์ด้วยผมยังถามต่อไปอีกว่าแล้วท่านคิดว่ามีโอกาสไหมนะที่มันจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติใหญ่ๆนะอย่างเช่น มหาอุทกภัยใหญ่ๆนะมหาพายุลูกใหญ่ๆ นะครับ แผ่นดินไหวนะขนาดใหญ่ นะ ก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีก็บอกเสียงส่วนใหญ่นะประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมมี นะ แล้วบอกว่าน่าจะมีนะหลังประมาณปีสองพันยี่สิบสี่ด้วย นะถ้าเรามองภาพนะก็แปลว่าช่วง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม มีโอกาสที่จะต่อสู้กันในมหาสงครามสูง และหลังจากนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปหรือหลังจากนั้นไปมีโอกาสเกิดมหาภัยพิบัติ ซึ่งจะมองจากตามเหตุตามผลก็จะพอสมเหตุสมผลนะครับในภาวะที่โลกอยู่ในช่วงของ โลกร้อนเนี่ยนะจะมีการต่อสู้กันอีกก็อาจจะทำให้ภัย พิบัตินี้มันยิ่งใหญ่ขึ้นขยายภัยพิบัติเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วผมนึงถามนะครับว่าถ้าท่านมองอย่างนี้มีวิสัยทัศน์แบบนี้เนี่ยท่านคาดการณ์แบบนี้เนี่ยแล้วท่านควรจะเตรียมตัวรับมือนะทั้งมหาสงครามมหาภัยพิบัติอย่างไร ควรจะรับมือในปีไหนอ่ะดีที่สุด นะส่วนใหญ่ก็บอกว่า ทำเลยนะในปีนี้สองพันยี่สิบสองนี้ทำเลยนะก็จะมีบางส่วนก็ไปทำในปี สองพันยี่สิบสาม บ้างนะสองพันยี่สิบสี่ บ้าง นะสองพันยี่สิบห้า บ้างนะแต่เสียงส่วนใหญ่บอกต้องทำเลย นะก็นึกถึงภาพนะครับเกิดมหาสงครามเกิดมหาภัยพิบัติ นะถ้ามันเกิดขึ้นแบบว่าเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของที่อยู่ปลอดภัย ที่ไหนที่จะห่างไกลจากสงครามห่างไกลจากภัยพิบัติ นะต้องใช้เวลาเรื่องของที่ดินเพาะปลูกต้องใช้เวลาประมาณสักสองปี สองปีนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้สองพันยี่สิบสองอีกสองปีสองพันยี่สิบสี่ อีกสามปีสองพันยี่สิบห้าก็พอดีนะที่ท่านคาดการณ์โอเคนะฮะ เพราะวันนี้จึงมาชวนคุยกันว่าถ้าท่านคาดการณ์ไม่ผิดนะเอาเอาไปว่าถ้าเรา มาฟังผลสำรวจของโพลตามที่เล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับนะหรือว่าท่านที่ต้องการดูผลก็เข้าไปในช่อง ArjarnSek จุดศูนย์ก็เข้าไปในชุมชนแล้วก็ไปกดดูนะฮะว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะผลโพลสำรวจเป็นอย่างไร ถ้าท่านคาดการณ์ไม่ผิดนะในมหาสงครามและภัยพิบัติในช่วง สองพันยี่สิบห้า โทษที สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับ นะท่านควรจะลงทุนอะไรดีนะก็แน่นอนครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มหาสงครามด้วยมหาภัยพิบัติด้วยมันเกี่ยวข้องเรื่องของความปลอดภัย มันเกี่ยวข้องเรื่องของอาหารการกิน แต่ว่าท่านควรลงทุนในเรื่องของที่ดินเพาะปลูก นะก็ต้องไปหาทำเลนะที่ดินเพาะปลูกที่ดินเพาะปลูกตรงไหนที่เราจะปลูกแล้วได้อาหารการกิน แล้วอยู่แล้วปลอดภัยด้วยทั้งเรื่องของมหาสงครามแล้วก็มหาภัยพิบัติ อันนี้เล่าสู่กันฟังนะครับนะผมบอกแล้วว่าการลงทุนที่ดินมันมีต้นทุน ไม่ถูกนะครับที่ดินแปลงหนึ่งก็หลายแสนอยู่ ถ้าหาที่ดินดีๆก็หลายแสนอยู่ แล้วก็การลงทุนเพาะปลูกเนี่ยเราต้องไปดูแลนะครับไม่ใช่ปล่อยแล้วมันขึ้นเองนะถ้าปล่อยมันก็จะกลายเป็นป่าไปนะต้องไปดูแลมีต้นทุนการเดินทางนะครับในภายใต้ภาวะที่น้ำมันแพงอยู่เงี้ย เราจะต้องไปเดินทางไปแต่สำคัญคือ เป้าหมายคือเราต้องการอยู่แล้วมีอาหารการกินนะอยู่แล้วปลอดภัย นะเพราะว่าสิ่งนี้ผมเคยพูดมาตั้งแต่ทำช่องเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะแต่ว่ามันยังไม่โดดเด่นขึ้นมานะดังนั้นโอกาสที่จะเกิดเนี่ยอาจจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับแต่ขณะนี้ดูเหมือนโอกาสจะเกิดมัน ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เตรียมไว้ก็ไม่ได้นะ ถ้าเตรียมไว้เร็วเกินไปก็เป็นต้นทุน เราต้องไปขบคิดดูนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดนะสิ่งเหล่านี้ตามที่คาดการณ์ขึ้นจริงคือมีมหาสงครามด้วยมหาภัยพิบัติด้วย มันก็ต้องมีผู้ที่ต้องการย้ายหนีจากการต่อสู้นะอย่างพวกชาวยุโรปชาวตะวันตกนะชาวเอเชียนะผู้มีทรัพย์สินเนี่ยก็คงไม่อยากจะอยู่ในบริเวณที่เขาสู้รบกัน ก็เป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะที่ชาวต่างชาติเหล่านี้นะจะหนีเข้ามานะในประเทศที่ปลอดภัยอย่างบ้านเราบ้านบ้านเราต้องวางตัวเป็นกลาง นะให้ชาวต่างชาตินะครับนะที่ ยังมีทรัพย์สินเงินทองอ่ะแต่ไม่ต้องการอยู่นะในบริเวณที่ต่อสู้กันนะไม่อยากจะ อยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยนะทั้งเรื่องของการต่อสู้การศึกสงครามแล้วก็อยู่ในที่ที่ไม่ปลอดภัยจากภัยพิบัติ ต่างๆก็เป็นไปได้นะครับนะที่อาจจะเข้ามาสู่ประเทศเรา มันก็ให้มองเผื่อไว้การลงทุนในประเภทต่างๆเหล่านี้แต่ไม่ได้แปลว่าให้ท่านไปกว้านซื้อที่ดินหรือว่าไปลงทุนเยอะๆนะไม่ใช่นะครับคือท่านที่มีที่ดินอยู่แล้วอะไรดีอยู่แล้วเนี่ยก็รักษาไว้ให้ดีนะต่อไปอนาคตจะมีค่ามีราคาท่านที่มีที่สวนไร่นาอยู่แล้วต่อไปก็จะมีค่ามีราคารวมถึงอาหารการกินเองเพราะถึงเวลาเนี่ยนะเรื่องอาหารการกินเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องของเงินสดทองคำก็ได้ แต่ก็ควรจะมีไว้นะครบนะที่ผมบอกนะครับ มีทั้งบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินเพาะปลูก เงินสดทองคำนะครับ เพื่อกระจายทุกสภาวะทั้งเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพานนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น เป็นน้ำผึ้งที่มีประโยชน์นะครับ และมีสรรพคุณทางยาสูงที่สุดนะครับ ช่วงอากาศแปรปรวนบ่อยเปลี่ยนแปลงนะครับ สูตรน้ำผึ้งมะนาวเสริมภูมิต้านทานนะครับ ดื่มอุ่นก็ลดอาการนะไอเจ็บคอได้นะโดยเฉพาะช่วงนี้โรคระบาดนะเยอะแยะหมดเลย ประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ ก็ปรับสมดุลในร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุนะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ใน สิบสอง คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ ตามแผนภาพโฆษณานะครับ ก็มีช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สาม ขวด แถมฟรี Healthy Snack นะครับ ขนมเพื่อสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เลือกได้ว่าจะเอางาดำออร์แกนิกคั่วบดนะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หรือถั่วลายเสือออร์แกนิกนะครับ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่ง กระปุก ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือนะผักผลไม้ออร์แกนิกอบกรอบนะครับ vacuum fry สอง แพ็ค ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ จากเดิมราคาขวดละ สามร้อยห้าสิบ สาม ขวดก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ รวมของแถมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ลดพิเศษนะครับ เหลือ พัน บาทถ้วนนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง สั่งได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึง สามสิบ นะกันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ก็สั่งสินค้าได้ที่โทรนะครับ หรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับ คุณหนึ่งเพื่อน ArjarnSek นะครับ ก็โปรดระบุนะครับ ว่าจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ท่านก็จะได้ราคาโปรโมชั่นและของแถม ให้แจ้งชื่อที่อยู่นะ เบอร์โทรติดต่อผู้รับ และทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ก็ต้องขอนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมสนับสนุนนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตดี มีสติปัญญาในการรับมือสถานการณ์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ